ชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนเขาไม่ได้อยากให้คุณเป็นศัตรูหรือไม่อยากมองคุณเป็นศัตรูอยู่แล้ว
ผมบอกก่อนนะผมมาตรงนี้มาร้องเนี่ยไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองนะครับ
อืมอืม
เพราะเกณฑ์กับความเดือดร้อนของพวกผมที่เจอมาหมดสิบสามปี
ครับผมครับ
จนทั้งรถผมก็ต้องขายออกไป
อืม
บางที่บ้านช่องก็ต้องขาย
อืม
บางที่ถึงก็ต้องไปเก็บขวดขายไม่มีที่นอน
อืม
คุณไม่เคยมาดูคุณเป็นรัฐบาลคุณเป็นรัฐมนตรีคุณเป็นนายก แต่คุณน่ะมีเงิน
ครับณ
ประมงพาณิชย์เข้ามาคุณต้อนรับอย่างดีแต่เกษตรกรน่ะเข้ามาคุณไม่เคยเห็นหัวคุณเป็นสสมาจากพวกผม
ณ อืม
พวกผมเลือกคุณมาตอนคุณที่จะไปเลือกตั้ง
ครับ
ฝนตกฟ้าร้อง คุณไปกราบไหว้พวกผม
อืม
พอคุณเป็นปุ๊บคุณทิ้งพวกผมเหมือนหมาตัวหนึ่ง
อืมครับผมอ่ะผมนิดเดียวส่งท้ายเพราะเดี๋ยวไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความคืบหน้าที่สำคัญเหมือนกันเพราะเขาบอกมาบอกว่าเฮ้ยเขาทำอยู่นี่ไงเขามีนวัตกรรมนะกรมประมงให้ข้อมูลมาอันนี้ผมก็ทราบมานะฮะบอกว่าเขาตอนนี้สามารถแก้ปัญหาได้แล้วคือทำให้ปลาหมอคางดำเป็นหมันซึ่งมันฟังดูมีความหวังมากเลยอันนี้
โอเค
สี่
ผมรู้สึกว่าจับจับต้องได้แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่าสำเร็จแล้วด้วยนะฮะแต่อยู่ในระหว่างขั้นตอนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งจะใช้เวลาสามปี
ผม
โอ้
คือ
ย ไม่ต้องละ
จะบอกว่าพี่จะบอกว่าน้ำลายแก้ปัญหาไม่ได้
ผมไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อขี้หน้า
อืม
คือถ้าทำได้ รออีกสามปีอีกสามปีเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยแล้ว
ไอ้ไอ้สามปีนี่คือทดอยู่ในห้องแลบ
อืม
คือ
คือคือ
ไม่ใช่ละ
คือเรื่องนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเรากลับไปตรงนั้นนะตรงที่บอกว่าจริงๆที่เรามาเพราะเรามุ่งหวังว่ารัฐบาลโดยนายกเนี่ยจะช่วยเราได้
อืม ครับ อืม
เรามาเพื่อขอเวลา
อืม
ขอเวลานายก
อืม
แต่พอนายกไม่มาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อมึงพวกเดียวกับไอ้นายทุนผู้นำเข้าปลาละสิมึงถึงได้ไม่มาคุยกับกูมันเป็นอย่างแค่นี้แหละ
อ่าอ่าอ่า ครับผมได้ครับนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นกรุณาฟังเถอะครับผมคิดว่านะฮะถึงจะนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจะนับหนึ่ง สองคือมีแค่สองคนเองแต่ผมคิดว่าเป็นสองคนที่เป็นตัวแทนของข้อเท็จจริงในหลายๆด้าน